วันนี้นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีโป้สามขวบกว่าแล้วปีโป้มาขึ้นรถไฟสายสีม่วงนะครับใส่แมสมาด้วยปีโป้เก่งมากระหว่างรอนะครับรถไฟก็ใกล้มาปีโป้ก็รอว่าเอ้ยเมื่อไหร่รถไฟจะมานะครับ ไหนมาทักทายกล้องหน่อยสิลูกไหนทักทายกล้องหน่อย ทักทายกันหน่อยสิไหนเรามายืนคอยรถไฟด้วยกันดีกว่าเนาะ โอ้โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเรารอรถไฟกันดีกว่ามายังนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้าไปลงที่ ที่ไหนนะครับ สถานีไซม้าซึ่งเป็นสถานีหน้าคอนโดของอาอีนะครับ แม่ปีโป้ก็บอกว่านี่นะครับของไฟส่องรถไฟนะครับ ไฟส่องว่ารถไฟเมื่อไหร่จะมานะรถไฟปีโป้รออยู่
รถไฟมายังจะมาแล้ว
ใกล้มาแล้วเหรอครับ
มายัง
มายังนะ
มามายัง
เฮ้ยมายังมายังมายังโอ้แต่ใกล้มาแล้วแหละเพราะว่าคุณสถานีเขาขึ้นมาดูแล้วแสดงว่าก็ใกล้มาแล้ว ใช่ไหมครับ
เสียง
ไหนถ่ายสิถ่ายคนเนินรอหน่อยสิโอ้
เออมายัง
ยรอรถไฟ มายังนะ
เออใกล้จะมาแล้ว
เออมีคนมารอแล้วนะคะเดี๋ยวก็ใกล้มาแล้วนะเราก็รอกันอยู่นะคะว่า รถไฟฟ้าสายสีม่วงเมื่อไหร่จะมา เฮ้ยเมื่อไหร่จะมานะ ได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บแล้วไหม โอ้มายังครับ ใกล้ยังครับใกล้มายังครับ ขอถ่ายหน้าคน
แม่ประตูนี้คืออะไรนะ
คนรอรถไฟหน่อย โอเค
ประตูนี้คืออะไร
ตอนนี้คืออะไรปีโป้ถามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเป็นคอนโดใช่ไหมครับ คอนโดที่ชื่อว่าคาซ่าคอนโดนะครับ
เราเห็นห้ามเหตุอะไร
ตรงไหนนะคะ
เราจะบอก
อ๋อเขากากบาทมือว่าห้าม คนเข้าไปจับตรงไอ้นี่นะครับ ตรงตรงที่ประตูอันเนี้ยห้ามจับนะครับเพราะว่าอันตรายลูก นี่นะครับไหนรอที่ปีโป้รอนี้ว่ารถไฟเมื่อไหร่จะมาใช่ไหมครับ อ๋อใช่ครับมาลูกโอ้รออย่างใจจดใจจ่อมากเลย มายังนะ มายังครับ
แม่ได้ยินเสียง
มายัง คะ
ได้ยินเสียงรถไฟฟ้าแล้ว
เราได้ยินเสียงรถไฟโอ้จริงด้วยรถไฟฟ้ากำลังมานะครับปีโป้ดีเก่งมากเลยปีโป้ได้ยินเสียงนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณแม่คอยถ่ายให้
นี่น่ะ
อ่าเดี๋ยว ยืนอยู่ตรงนี้นะคะโอเคครับ มาแล้วครับมาแล้วครับรถไฟฟ้ากำลังมาแล้วครับ โอเคใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วครับ มายังครับ มาแล้วนะครับเป็นไงสัญญาไว้ว่าอยู่กับคุณแม่ต้อง จับมือคุณแม่ไว้ตลอดนะครับเพราะรถไฟอันตรายนะครับ โอ้ รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว เอ โอเครถไฟมาแล้ว อ่า มาแล้วนะคะเตรียมตัวขึ้นนะครับ ก็ทางนี้ดีกว่า อ่าปีโป้ขึ้นครับปีโป้ขึ้นเลยครับ
ก่อนนะแม่
อ่าขึ้นไหมครับ
สามแยกบางใหญ่
จะยืนกับคุณแม่
Please mind the gap between train and
อ่าครับอ่าพี่เขาลุกให้นั่งแล้วครับอ่านั่งเลยครับ
แม่มาแล้ว
อ่านั่งกับคุณแม่คุณแม่จะนั่งตรงไหน
แม่ทำไมนะกับแม่
อ่านั่งกับแม่อ่ะงั้นแม่นั่งตรงนี้ โอเคไหม โอเคไหม อ่ะเอียงแม่แม่อีกที
ทำไมมาวิ่งเร็วสุด
อ่าทำไมวิ่งเร็วสุดนะ
ทำไมเห็นไหมมาวิ่งเร็วสุด มันเหมือนชิงกันเซ็นไหมอันเนี้ย
สถานีต่อไปสถานีบางพลู
เหมือนชินคันเซ็นไหมหรอชินคันเซ็นจะวิ่งเร็วครับ
Next station บางพลู
ทำไมอันนี้ก็วิ่งเร็วดีกว่า
เออคล้ายๆนะครับ
อันนี้ทำไมวิ่งเร็วอ่ะ
โอ้รถไฟฟ้าจะวิ่งเร็วตลอดเลยใช่ไหม
วิ่งเร็วสุดมากไหมเนี้ย
มากไหม
วิ่งเร็วสู้สามสิบได้ไหมเนี้ย
อ๋อน่าจะได้นะลูกอ่า
มันมาของมือแม่
อยากแม่ดูซิว่าสแวปกล้องได้ไหม
มันมาสองไม่น้องแม่มันมาสองมือ
โอเคอ่าเดี๋ยวแม่อันใหม่นะครับ
มันมาสองไม่มีที่นั่ง
เพราะว่าเยอะครับโอเคงั้นเดี๋ยวแม่สแวปกล้องให้ แค่นี้ก่อนนะครับ